คำเตือน คลิปนี้ควรถอดสมองดูเท่านั้น ข้อที่หนึ่ง มิติเร่งสมมุติ มันคืออะไรวะ มิติเร่งสมมุติก็คือมิติที่ถูกสร้างออกมาเพื่อความเร่งด่วนในการต่อสู้อะนะ เอาง่ายเป็นมิติที่รีบคิดขึ้นมาอย่างเร่งด่วน ไม่มีรูปร่างที่แน่นอน ข้อที่สอง ความสามารถของ Infernal คือแรงโน้มถ่วงมหาศาลมาก โดยการใช้ C Moon Negative นะ ซึ่งทีม C Moon Negative มีความสามารถแรงโน้มถ่วงสูงมากกว่า C Moon ปกติ ซึ่งสามารถเปลี่ยนวงโคจรของโลกได้ ซึ่งร้ายแรงมาก ข้อที่สาม จุดเริ่มต้นของเรื่องนะจ๊ะ
โลกใบนี้กำลังต้องการสีสัน ด้วยความผิดพลาดของตัวตนอันแข็งแกร่ง ไม่ได้ทำให้โลกไม่มีสีสัน แต่เป็นทั้งจักรวาลเขาทำไปทำไมแล้วทำเพื่ออะไรแต่ว่าก็มีบุคคลจากจักรวาลอื่น หรือคนจากจักรวาลอื่น ที่แวะเวียนมาที่โลกสีขาวดำแห่งนี้ พวกเขาที่มาจากต่างมิติไม่สามารถช่วยได้แต่ว่าก็มีบางคนที่สามารถช่วยได้แต่บุคคลเหล่านั้น มีแค่ตัวตนเดียวในจักรวาลไม่มีตัวตนแยก